หนึ่งสิ่งที่มหาเศรษฐีนะคะเขาจะทำกันในก่อนนอนนะคะ ทุกคนเราจะต้องเคลียร์ขยะในหัวของเรานะคะ ไม่ว่าอะไรระหว่างวันที่มันเกิดขึ้นนะคะ เป็นสิ่งลบๆทั้งหลายนะคะ จงคัดและเคลียร์มันออกไปเพื่อที่เราจะได้รับสิ่งใหม่ๆ หรือพลังงานใหม่ๆ ของเราในวันรุ่งขึ้นนะคะ ฉะนั้นนะคะช่วงเวลาก่อนนอนนะคะ ทุกคนโทรศัพท์มือถือนะคะ ควรจะวางลงนะคะ ไม่ควรจะดูโทรศัพท์จนหลับคามือไปเลยนะคะ ฉะนั้นการที่เราจะได้รับพลังงานใหม่ๆ เพราะว่าพลังงานอยู่รอบตัวเรานะคะ ทุกอย่างคือพลังงาน ฉะนั้นถ้าเราจะรับพลังงานดีๆเข้ามาใหม่ เราจะต้องเคลียร์ขยะของเก่าพลังงานลบๆ สิ่งอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นไปแล้วนะคะ ที่เราจะไม่สามารถทำอะไรมันได้แล้วนะคะ นอกจากเตรียมพร้อมที่จะรับพลังงานดีๆในวันต่อไปนะคะ ฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เวลาก่อนนอนนะคะ จัดสรรเคลียร์เหมือนโทรศัพท์นะคะ ที่เราถ่ายรูปหลายๆรูปเอามารวมกันรูปดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ถ้าเราไม่จัดสรรให้ดีนะคะ memory มันก็เต็มเราก็จะไม่สามารถที่จะรับอะไรใหม่ๆ เข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ฉะนั้นนะคะเคลียร์ก่อนนอนเพื่อเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ด้วยความปรารถนาดีนะคะ สวัสดีค่ะ